น้อยเกม <laughs> ไม่จะมาเล่นเกม มายคราฟ นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ roblox roblox นะทุกคน roblox เป็นแบบปั่นจักรยานนะ เมื่อกี้ลืมอัดคลิป รีบไปหน่อยนะทุกคน พอดีเริ่มไปแล้วอะ แล้วเวลาก็เหลือนิดเดียวด้วย <laughs> เวลาก็เหลือนิดเดียวแล้วด้วย เวลาก็เหลือนิดเดียวด้วย เร็ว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 เอ้ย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 ผ่านผ่านผ่านเอ้ยเอ้ย เยี่ยม เห็นมีคนเล่นนะ ก็เลยอยากเล่นบ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเฉย ทำไมไม่ตายเนี่ย มันชอบมีเกมบั๊กนะ Yes sir ไม่ตายเฉย เราจะรีบโดดไปทำไม จะรีบโดดไปทำไม จะรีบโดดไปทำไม เออ เยี่ยม ตก ไปไปเราต้องรีบไปทางนี้นะทุกคน รีบไปทางนี้ รีบไปทางนี้ เออ เออ เอ้ยเอ้ย ตึง ตึง เอ้ย มันโดดให้เลย เออคือโดดให้ก็บ้าแล้ว แต่วแต่แล้วแต่วตายได้ยังไง ตายได้ยังไง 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 ทำไมเมื่อกี้ไม่ มันตายได้ยังไง ตายได้ยังไง ตายได้ยังไง เราต้องก้มให้ด่านเนี้ย รู้สึกด่านเนี้ยมันจะยากหน่อยนะ โอเค เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วเอาจุกเอาจุกเอาจุกอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาทางนี้มาทางนี้เออรอดรอดรอดตึงตืดตืดชืดตืดชืดเอ้ยเอ้ย เยี่ยม ไม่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  ความแค้นของแบบนี้มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น นี่เหมือนมีเวลาแข่งนะฮะ ไปไปไป อือหือ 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 เยี่ยมเลย ตืดชืดตืดชืดตืดชืดเฮ้ยเฮ้ยอื้อหือ รถจักรยานเราเลี้ยวยากจัง เลี้ยวเลี้ยวหน่อยก็ยังดีนะเลี้ยวตอนกลางอันเนี้ยสงสัยมัน เป็นโดนฟองอากาศเอ้ย เลี้ยวเลี้ยวอู้ด่านนี้ยากด่านนี้ยากอู้ด่านนี้ยากด่านนี้ยาก เหมือนจะง่ายนะแต่ก็ยากอะ เพราะมันอยู่ที่จักรยานของเราด้วย ไม่น่าเอาจักรยานนี้มาเลยแล้วก็ไม่ใช่ถูกๆนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้มันให้คุ้มใช้มันให้คุ้ม เออไม่คุ้มละ เอ้ย จริงๆมันก็ไม่เสียเงินอยู่นะเสียเงินในเกมไม่ใช่ เนี่ยตรง point อะที่ว่า เฮ้ย รอบนี้รอบนี้ เอ้ยจุ๊บอะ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 จุ๊บผ่านผ่าน อันแน่ผ่าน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 ฉลุยสวยเก๋ อุ้ย อือหือ เวลาก็เหลือแค่นิดเดียวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ ไม่ตกเฉย yes sir ไม่ตกเฉยเป็นไปได้ไง แน่เฮ้ยเฮ้ยเข้าหน่อยก็ยังดีนะเอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว เออ เข้าด่านนี้ก่อนเวลาหมด เฮ้ยด่านนี้เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เร็วเร็วเร็วทำไมรถจักรยานเขาเร็วจังทำไมของเราช้า เร็วเร็วเร็วเดซาบู เร็วเร็วเร็วเดซาบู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 เดซจะเชนเชนโก อือหือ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  เพื่อนจักรยานเร็วมากเลยอะของเราชน อันนี้มันช้า ช้าจังเลย ช้าจังเลย จื้อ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 อุ้ย ความแค้นมันเกิดขึ้น แน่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  จึ๊บ อันนี้ระวังอุนจิระวังอุนจิระวังอุนจิเขาเรียกว่าอุนจิปะเนี่ยเขาใช่อุนจิปะ อืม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  อืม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 เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยทำไมตายช้าจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ ตืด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  ตรัดตรัดปลาปุงปุงปลาลังปังปังปลาบลังปังปุง ปลาลังปังปังปลาปลาลังปลาแปปลาไปแลปังปังแบบปังปลาลังปังแปง ปังปลาแรงปังปังแหลปังปลาลังปังปุง อสมลาตุกตุย งูฮ่าฮ่าฮ่างูฮ่าฮ่าฮ่างูฮ่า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 มันผ่านแล้ว ก็ขึ้นไป โอ้ย ไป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 แล้วคือข้ามเลย กระโดดกระโดดขึ้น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 หน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ตายเถอะ อุสมลาตุกตุงอุสมลาตุงอุสมลาตุกตุง โอ้ยเรารู้วิธีแล้ว แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้ยังไม่อันนี้อีกเหรอยังเลยอีกเหรอเนี่ยยังล้ำอีกอยู่ อุสมลาตุงเอายังเลยอยู่เนี่ย ที่อย่างนั้นมันก็ไม่ถึงที่อย่างนี้มันก็เลย เนี่ยที่อย่างนี้มันเลยอะที่อย่างนั้นมันไม่ถึงเนี่ย ที่อย่างนี้ยังไม่ถึงเลยอะ โอ้โหเราไม่ไหวแล้วเราต้องข้ามไปเลยข้ามไปเลย ไป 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 ตึงชึง และด่านนี้มันก็ยากจังบดฟาบดฟาชะบดดิเซอร์จึง ตึงตึงจึงตึงจึง เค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  กักตัวได้อยู่กักตัวได้อยู่ด่านนี้ด่านนี้ตึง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  แทงแทงแทงจ้ะแทงเชงจึงยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เอ้ยเอ้ยว้าตาย สมลาตุกตุงสมลาตุกตุงสมลาตุกตุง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  โอสมลาตุกตุงโอสมลาตุกตุงอ่ะตายแล้ว เพลงนี้มันต้องมีเพลงประกอบไปด้วยนะ ถึงมันจะสนุกแล้วก็มัน เร็ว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 เดี๋ยวซาบูเดี๋ยวไปเชนเชนจะกู อืม อืม อืมอืมอืมตาย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราไม่ยอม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  เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เวลาเหลือไม่กี่นาทีนะ แต่เกมเนี้ย เห็นแบบ ส่วนใหญ่คนเขาเล่นเยอะแล้วก็เข้าเส้นชัยอะแต่ทำไมของเรามันไม่เห็นเข้าเลยอะ เห็นใน YouTube ของเขามันดูง่ายง่ายของเรามันพอเวลามาเล่นปุ๊บยากยาก ใช่ไหมทุกคน สำหรับนี้ยากหรือเปล่านะแต่สำหรับผม ยากนะ สำหรับผมยากจริงๆเลย นี่ดิ1 นาทีกว่าเนี่ยยังไม่เข้าเลยเนี่ยส่วนใหญ่เขาเข้ากันแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ย เร็ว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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โห จักรยานผมมันไร้คุณภาพแล้ว จักรยานผมมันไร้คุณภาพนะ ไม่ได้ฮะพวกแกมันมือสมัครเล่น ฉันก็มือสมัครเล่นเหมือนกันตรูชืดตรูชืด ตาย ไม่ไหวแล้ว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  เราต้องเบาความเร็วนิดหน่อยนะไปเลยอสมละตึกตึงอสมละเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ตึงตะลือชืด ระวังชนไอ้สีแดงนะสีแดงมันน่าจะตาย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 ตาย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 ไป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  พาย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 ตกอีกแล้วตกอีกแล้วไปปีกปีกแล้วตกอีกแล้วตกอีกแล้วตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว โอเคเรารู้ความเร็วของมันแล้ว เอ้ย มาเร่งความเร็วของเราได้ไงเนี่ย ไอ้แท่งบ้า เอามันมาปักปีอะบาบาลาปักปังอะเอามาลาปักติงเดตังมาลาตักติงเดตังมาลังตักติงอะตังบาลังตักติงเดตังบาตังปิงปิงปิง